เพราะนั้น ถ้าเรามี15ไร่ ปลูกข้าวดีๆสัก2ไร่ได้ไหม แล้วให้มันมีผลผลิตเท่ากับ15ไร่ที่เคยปลูก อันนี้คือความคิด ทำแค่2ไร่ อีก13ไร่ทำอย่างอื่น ซอยไปกี่อย่างกี่อย่างกี่อย่างเพื่อให้ คนคนนั้นสามารถดำรงชีวิตได้อยู่อย่างพอเพียงตามหลักทฤษฎีของในหลวง ครั้งแรกเลยที่ไม่มีการพิสูจน์อะไรเลยเพียงแต่สงสัยอย่างเดียวว่าทำไมข้าวบนคะนามันกอใหญ่แค่นั้นเอง ก็เลยมีความคิดว่าจะทำให้นาทั้งหมดเป็นแบบข้าวริมคะนาก็คือไม่เอาน้ำเข้าให้มันชื้นๆแบบนั้นฝนตกมามีน้ำขังผมเอาน้ำคายทิ้งหมดเลยตอนนั้นได้3ตัน3เกวียนต่อไร่ การมีน้ำขังในนา ทุกประเทศและก็นักวิชาการทั้งหลายนักวิทยาศาสตร์ทั้งปวงเห็นดีด้วยหมด ทำนาอยู่จะรู้ว่าบิ่งของเราบิ่งหนึ่งเนี่ยมันจะมีที่น้ำขัง แล้วข้าวไม่ได้ ข้าวน้อยมาก แต่กอไม่ดีไม่ข้าวก็ไม่ดี เหตุผลคือตรงไหนที่มีน้ำขังดินขาดออกซิเจน ขาดอากาศ เมื่อดินขาดอากาศ มีน้ำมันขังไว้ รากพืชไม่สามารถหาอาหารได้ เพราะนั้นการแตกกอจึงไม่ดี ถ้าถามชาวนาว่าข้าวตรงไหนของนาที่แตกกอดีที่สุดทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยหัวมุมนาบนคันนาที่น้ำท่วมไม่ถึงข้าวแตกกอดีที่สุดรวงยาวที่สุดแข็งแรงที่สุดทำไมมันกอใหญ่ทำไมมันงามทั้งที่เป็นพันธุ์เดียวกับข้างในนั่นแหละเพียงแต่เม็ดมันกระเด็นมา แล้วทำไมไม่ทำแบบนั้นกับนาทั่วแปลงน้ำมันไม่ต้องมีแค่ชื้นๆเปียกๆก็พอแล้ว นี่คือความคิดผม ผมก็เลยลองทำพอทำเฮ้ยมันเกิดความมหัศจรรย์ว่าข้าวผมได้ตอนนั้นได้3ตันนะที่ได้3ตันเพราะว่ามีบางจุดดินไม่เสมอกัน ดินไม่ดี ก็เลยเกิดคิดวิธีการทำให้มันมากขึ้นค่อยๆออกมาเป็นเรื่องของทำนาใช้น้ำน้อย6ตัน ผมก็ไม่ใช่นักวิชาการผมนักคิดนักปฏิบัติทำตามที่เราคิดลองปลูกแล้วก็ทดสอบ ทำนาใช้น้ำน้อย6ตันวิธีทดสอบผมตอนนั้นใช้ ขุดหลุมนะเจาะลงไปในดินเนี่ย ลึกลงไปฟุตหนึ่ง กว้างประมาณ20เซน เจาะไปหลุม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 เจาะแล้วดินที่ผมมีอยู่ที่เอาไปหมักที่สมบูรณ์แล้วอ่ะ เอาไปใส่ในหลุมทุกหลุมให้เท่ากันเพราะฉะนั้นทุกหลุมคุณภาพดินเท่ากันหมดละเวสสันตระเม็ดเดียวหยอดเม็ดลงไป แต่กอได้280ถึง300ต้นต่อเม็ด 6,400 หลุม เดินท่อระบบน้ำลดเพื่อพิสูจน์ นี่ผมทำคนเดียวผมก็ไม่มั่นใจสุดท้ายผมโม้อยู่คนเดียวถ้าผมทำคนเดียวจ้างชาวบ้านที่ไม่เชื่อ30คนให้วันละ300เบ็ดเสร็จต้องจ่าย 30,000 กว่าบาทเกือบ 40,000 บาทแต่มีการท้าทายว่าถ้าได้6ตันผมไม่ต้องจ่ายถ้าได้ไม่ถึง6ตันผมจ่ายทุกคนเป็น2เท่าผมทำได้7ตัน ทบทวนอีกทีหนึ่งวิธีที่จะให้ข้าวได้6 ตัน สำคัญที่สุดคือดิน เตรียมดินให้สมบูรณ์เตรียมดินให้ดี ข้าวต้องการอินทรีย์วัตถุสูง ถ้าอินทรีย์วัตถุต่ำข้าวก็ไม่สามารถที่จะให้ผลผลิตที่ดีได้ ข้าวไม่ใช่พืชน้ำมันจึงไม่จำเป็นต้องใช้น้ำแล้วมาดูเทียบเคียงแล้วมันคือเหมือนหญ้าเราทำให้หญ้างามยังไงทำให้ข้าวงามแบบเดียวกันปลูกผักยังไงให้ปลูกข้าวอย่างนั้นอันนี้คือบทสรุปจากการทดลองทำมา การทำนาวิธีที่ดีที่สุดที่สามารถพลิกมาได้ภายในปีเดียวคือ เอาใบไม้ทุกอย่างที่มีแม้กระทั่งหญ้า ไม่สนใจว่าจะมีดอกหญ้าหรือไม่อะไรก็ตามที่เป็นใบสักใบไม้ยิ่งมีใบไผ่ยิ่งดีเพราะใบไผ่มันจะย่อยยากกว่าใบไม้อื่นย่อยยากกว่าสัก สักเอามาบี้นิดเดียวมันปนเลยแต่ใบไผ่ไม่ใช่ไฟเบอร์ กากใยมันสูงมันจะทำให้แทรกซึมในเนื้อดินได้ดีทำให้ดินไม่ติดกันมีอากาศในดิน เศษฟางเดิมอย่าขายอย่าเผา เอาฟางเดิมมันนั่นแหละอย่างน้อยๆฝาสูงเป็นคืบแล้วที่อยู่ในนาของตัวเองเอาหญ้าใส่เพิ่มเอาฟางใส่เพิ่มอะไรเข้าไปให้สูงจากพื้นดินคืบหนึ่ง สูงคืบหนึ่งเลยนะเดินนุ่มเหมือนพรมอย่างนี้แหละ ทำไร่เดียวทำได้ ทำหลายสิบไร่ไม่ได้ จากนั้นก็เอาปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งสามารถหมักได้เองหมักจากใบไม้หมักจากเศษอาหารวางกระจายให้ทั่วไร่ จากนั้นถ้ามีพอดอหนึ่งซึ่งไปขอได้ที่สำนักงานพัฒนาที่ดินสักประมาณ4 ซอง 4 ซองต่อไร่ผสมกับน้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำ200 ลิตรก็ราดให้ทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยด้วยเพราะบ้านเรากล้วยเยอะ จุลินทรีย์หน่อกล้วยสัก20 ลิตรใส่น้ำ200 ลิตร ใส่บัวกระจายหรือไม่ก็ ที่พ่นเนี่ย สูบพ่นให้ทั่วไร่ ให้ชุ่มให้เปียก จากนั้นไถกบทันที อย่าเพิ่งให้จุลินทรีย์หน่อกล้วยที่เราฉีดมันแห้ง ฉีดทั่วแล้วให้รถไถกบเลย ไถเข้าไม่เข้าไม่เป็นไร ต้องการเพียงแต่ไถให้มันกบหญ้าที่เรานั่นไว้กบหญ้ากบฟางกบปุ๋ยกบจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่เรา โรยไว้น่ะเรียบร้อยแล้วก็เอาเทปน้ำพุ่มใส่เปิดน้ำรดให้พอเปียกๆรดน้ำอาทิตย์ละครั้งเปิดน้ำให้มันชุ่มชื้นอาทิตย์ละครั้ง ประมาณเดือนหนึ่ง เพราะการที่มีความชุ่มชื้นมันดินเปียกเนี่ยมาทำให้จุลินทรีย์ทำงาน มันจะย่อยใบไผ่ใบไม้ใบสักเศษฟางหญ้าแม้กระทั่งเมล็ดข้าวที่ร่วง ที่หล่นเม็ดข้าวดีข้าวแดงที่มันหล่นอยู่ในนาเนี่ย เม็ดใหญ่ๆยังย่อย แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องเม็ดหญ้าเพราะเม็ดหญ้านิดเดียว ประมาณ7 วันเม็ดหญ้าย่อยหมดแล้วเปื่อยสลายหมดไม่มีเหลือ เดือนหนึ่งแล้วก็ดึงสายยางเก็บ แล้วก็เอาโรตารี่ปั่นเลย โรตารี่ตี แต่ตอนตีเนี่ยน้ำไม่เปียกนะคือ เราลดน้ำเรียบร้อยแล้วพอเริ่มแห้งพอมันแห้งๆแล้ว ไม่ถึงกับแห้งมากแล้วก็ไม่ถึงกับเปียกแค่ชื้นๆเนี่ยไถคาดคือตีดินให้เรียบ ใบไม้ที่เราหมักไว้ดีแล้วเนี่ยคือมันทุกอย่างมันยุ่ยอยู่แล้วมาทำให้ดินนิ่มนุ่มเลยพูดง่ายๆเวลาโรตารี่ตีเนี่ยมันไม่เสียแรงเครื่องเลย เพราะนั้นสำคัญที่สุดคือดิน ถ้าเราทำแบบนี้ได้นาข้าวยังไงก็ดีทุกอย่างดีหมด การเตรียมพื้นที่ ในการทำนาข้าวเนี่ย ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของการปลูกข้าว เพราะฉะนั้นการเตรียมดินให้สมบูรณ์จึงเป็นหัวใจสำคัญมากกว่าการปลูก วิธีการปลูกการดูแลรักษาการอะไรต่างๆผมตีให้เต็มที่ไม่เกิน 20% แต่หัวใจสำคัญจริงๆมาอยู่ตรงนี้ตรง 80% เนี่ยคือการเตรียมดินให้ดี วิธีการทำนาของผมการเตรียมดินคือผมจะใส่อินทรีย์วัตถุให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เอาข้าวแช่น้ำใส่น้ำส้มควันไม้สักประมาณ1:50แช่ไว้เพราะว่าในน้ำส้มควันไม้มันมีสารจิบเบอรินสูงมากเป็นน้ำยาเร่งรากชั้นหนึ่ง จากนั้นกลิ่นของน้ำส้มควันไม้เนี่ยมันจะช่วยป้องกัน ไม่ให้แมลง ไม่ให้มด ไม่ให้ปลวกไม่ให้หนูเนี่ยมากินเมล็ดของเรา หลังจากแช่เสร็จแล้วบ่มไว้ 2% มันจะเริ่มมีหัวแตกออกมา หลังจากที่เราตีเทือกเรียบร้อยแล้วก็จะเอาเมล็ด ไปหยอด โดยการขึงเชือก ห่างกัน50เซน50เซนเป็นเชือกเส้นตรงไว้เลย แล้วก็หยอดจุดหนึ่ง5เมล็ด5เมล็ดนี่หมายถึง พันธุ์ข้าวหอมมะลิ พอข้าวหอมมะลิ1เมล็ดมันจะแตกได้40ต้นโดยเฉลี่ยก็คือ40รวง ถ้าเราใส่5เมล็ดมันก็จะได้200ต้น เพราะนั้นแต่ละเมล็ดเนี่ย จะต้องห่างกันในกลุ่มของมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเราใส่ไป5เมล็ดห่างกัน3นิ้วฟุตการหยอดคือจับข้าวมาทีละเมล็ดหยอดลงไป หยอดลงไปลึกลงไปแค่เพียงเซนเดียวเพื่อกันไม่ให้นกมันเห็นอันนี้หมายถึงการดินมันแห้งหลังจากที่เราตีเทือกแห้งแล้วเนี่ยเราหยอดไปได้เรื่อยๆ จุดละ5เมล็ด5เมล็ด ห่างกัน3นิ้ว ไปเรื่อยๆไร่หนึ่งเนี่ยเราก็ใช้เวลาประมาณวันหนึ่ง สำหรับคนคนเดียวนะ เวลาข้าวมันแตกกอขึ้นมามันจะออกมาเป็น5ต้น พอมันแตกกอจริงๆมันจะขยายไปเรื่อยจนถึง200ต้น ใน1กลุ่ม1กอเนี่ยนะ ไร่ 6,400 กอ 6,400 กลุ่ม กลุ่มหนึ่ง มีต้นข้าวอยู่200ต้นคือ200รวง รวงหนึ่งมีประมาณ200เมล็ด เพราะฉะนั้นกลุ่มหนึ่งหรือกอหนึ่งเนี่ยมันก็จะมี 40,000 เมล็ด กิโลหนึ่ง 30,000 เมล็ดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น1กลุ่มหรือ1กอเนี่ย มันจะได้กอละกิโลเศษ กิโลหนึ่งก็2ขีด3ขีด เพราะ 6,400 กอก็อย่างน้อยคือ 6,400 กิโลต่อ1ไร่ หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในเดือนแรกสัปดาห์แรกอาจจะมองไม่เห็นว่าข้าวงอกขึ้นมาแล้ว พอสัปดาห์ที่ 2 จะเริ่มเห็นข้าวงอกขึ้นมา ในช่วงนี้สัปดาห์ที่ 2 เราจะเริ่มฉีดพ่นจุลินทรีย์หน่อกล้วย น้ำส้มควันไม้ ยูเรียน้ำชีวภาพ 3 อย่างเนี้ยอย่างละ 30 ซีซีใส่น้ำ 20 ลิตร แล้วก็ฉีดพ่นเน้นลงดินมันจะถูกใบบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไร เหตุผลที่เราใช้น้ำส้มควันไม้เพราะว่ามันมีกลิ่นไล่แมลง 2 มันมีสารจิบเบอเรลลีนและก็สารในเนื้อไม้เนี่ยหลายชนิดเพื่อจะสร้างให้ต้นข้าวแข็งแรง มียูเรียน้ำเข้าไปเพื่อต้องการเร่งใบกับต้นให้แข็งแรงนะจุลินทรีย์หน่อกล้วยใส่ลงไปเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ในดิน แล้วก็เร่งการเจริญเติบโตป้องกันเชื้อราเชื้อโรครากเน่าโคนเน่าอะไรต่างๆ จุลินทรีย์หน่อกล้วยช่วยได้ดี เดือนแรกเราจะฉีดทุกสัปดาห์สัปดาห์ละครั้ง ขยัน 3 วันครั้งก็ไม่เป็นไร พอเดือนที่ 2 ใบมันแข็งแรงดีแล้ว เริ่มแตกกอแล้ว อาจจะใส่ยูเรียน้ำชีวภาพนิดหน่อย ประมาณสัก 10 ซีซีหรือไม่ใส่เลยก็ได้ ทุกสัปดาห์หรือทุก 3 วันแล้วก็จะฉีด 3 ตัวเนี้ยเข้าไปน้ำส้มควันไม้จุลินทรีย์หน่อกล้วย ซึ่งขาดไม่ได้ แล้วก็น้ำหมักมูลค้างคาว ซึ่งมีฟอสฟอรัสโพแทสเซียมสูง พอเดือนที่ 3 ข้าวจะเริ่มออกรวง เริ่มตั้งท้องแล้วออกรวง ช่วงนี้แหละ เราก็จะเพิ่มตัวที่ 4 เข้าไป 1. น้ำส้มควันไม้ จุลินทรีย์หน่อกล้วย น้ำหมักมูลค้างคาวหรือมูลสัตว์ต่างๆ และอันที่ 4 ก็คือฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่มันจะเร่งการออกรวงและให้เมล็ดมันเต็ม ไม่ให้มีเมล็ดลีบ 4 อย่างนี้เราก็ฉีดในเดือนที่ 3 และ 4 ฉีดทุก 3 วันหรือทุกสัปดาห์ อันนี้คือการดูแลรักษาในการให้อาหาร ตามช่วงฤดูของมัน การวางระบบน้ำของผมจะเป็นระบบคล้ายๆท่อ PVC 2 นิ้วแค่นั้นเอง จากนั้นก็มี ข้อต่อและวาล์วเปิดปิด จุดหนึ่งห่างกันประมาณ 3-4 เมตร แต่ละจุดก็จะมีเทปน้ำพุ่ง ระบบของผมเป็นเทปบางๆ ดึงไปแล้วก็ดึงสาวเก็บได้ เพราะฉะนั้นท่อ PVC ที่เป็นท่อเมน 2 นิ้วเราจะวางเป็นอยู่กับที่ที่คันนาเลย แล้วก็มีท่อต่อเพื่อจะต่อเทปน้ำพุ่งออกไป เราปั๊มน้ำแล้วก็เปิดน้ำลดได้ มันจะพุ่งขึ้นไปรัศมีข้างละ 2 เมตร เพราะฉะนั้นเราห่างกัน 4 เมตรก็คือมันจะน้ำที่พุ่งไปแล้วตกลงมาจะเสมอกันทั้งหมดชนกัน 4 เมตรพอดี ระบบน้ำที่ผมทำเนี่ย 1,600 บาท แต่ความจริง 1,600 บาทเนี่ยมันใช้มา 6 ปีแล้ว 7 ปี เข้า 8 ปีก็สามารถใช้ได้อยู่ ถ้าจะเทียบไปต่อปีแล้วลงทุนไม่เกิน 300 บาทต่อปี นะพอซื้อครั้งเดียวมันใช้ได้ทุกปี วันไหนที่ฝนตกเราก็ไม่ต้องรดน้ำช่วงที่ดินเริ่มแห้งเราก็จะรดน้ำสักครั้งหนึ่งโดยเฉลี่ยในฤดูฝนเนี่ยถ้าเรารดน้ำจริงๆแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณสัปดาห์ละครั้งเองเพราะฉะนั้นการทำระบบน้ำไว้เพื่อเวลาฝนทิ้งช่วงแค่นั้นเองช่วงที่ฝนไม่ตกเราจึงใช้ระบบน้ำหากว่าเราเอาน้ำเข้านาอย่างเดียวเนี่ยนาแปลงหนึ่ง1 ไร่ 1,600 ตารางเมตรเอาน้ำเข้าแช่1ครั้งซึมในดินก็เท่ากับ 1,600 ลูกบาศก์เมตรแล้วต่อการเอาน้ำเข้า1ครั้งเพราะนั้นบางทีชาวนาเอาน้ำเข้านา2ครั้ง3ครั้งต่อฤดูกาลแต่ถ้าเราใช้รดน้ำแบบนี้เราจะใช้แค่เพียง 2,000 ลูกบาศก์เมตร เต็มที่นั่นหมายความทุกวันนะแต่ผมทำฤดูฝนเนี่ยใช้ไม่กี่ลูกบาศก์เมตรเอง ข้อดีของการปลูกแบบหยอดเมล็ดหรือแบบดำนาโดยที่มีน้ำขังน้อยหรือมีน้ำแช่นิดหน่อยหรือในช่วงที่ข้าวออกรวงเต็มที่แล้วเนี่ยเราจะไม่มีน้ำในนาข้าวเลย ดินก็จะแห้งแต่มีความชื้นอยู่นิดหน่อยเพราะฉะนั้นต้นข้าวเราจะไม่มีล้มแม้แต่ต้นเดียวง่ายต่อการเก็บเกี่ยว การเกี่ยวของผมเกี่ยวด้วยมือแต่ไม่ใช่เกี่ยวมือแบบโบราณใช้เคียวนะไอ้เครื่องตัดหญ้าตัวเก่านั่นแหละที่เราเคยตัดหญ้าในร่องข้าวอ่ะเราก็เปลี่ยนใหม่ใช้ใบตัดใบเดิมใช้โครงเหล็กซึ่งหาซื้อขายได้ทั่วๆไป200 บาทเองการเกี่ยวแบบนี้ไร่หนึ่งเราใช้เวลาไม่เกินครึ่งวันเสร็จแล้วมันเข้ากับคน10 คนอาจจะมากกว่าอาจจะถึง15 คนในการเกี่ยวมือแต่นี่ใช้คนคนเดียวตากแดดไว้อย่างนี้สัก3แดดคือตากแดดไว้สัก3วันเพื่อให้ข้าวเนี่ยมันจากสดให้เริ่มแห้ง ผมมีเครื่องนวดข้าวใช้เท้าเหยียบเครื่องนวดข้าวตัวนี้เรายกไปไหนก็ได้คนหนึ่งใช้เท้าเหยียบเหยียบมันจะปั่นหมุนไปด้วยหมุนไปข้างหน้า เราก็เอาแผ่นพลาสติกผ้าใบหรือไม่ก็แผ่นตะข่ายมุ้งใหญ่ๆก็ได้วางไว้จากนั้นก็ จะมีคนส่งข้าวให้เราเราเหยียบไปแล้วก็มีคนส่งข้าวเราแล้วก็มา หมุนกับ เครื่องนวดเพื่อเอาเมล็ดลงไปในแผ่นผ้าที่เราวางไว้ส่วนฟางแล้วก็โยนไว้อีกฝั่งหนึ่งทำอย่างนี้เรื่อยๆไปประมาณครึ่งวันก็เสร็จหมดแล้วคราวนี้เราก็อาจจะเอาไปผึ่งแดดดูความชื้น สักประมาณ 15% เพราะทั่วไปความชื้นอากาศบ้านเราก็อยู่ที่ 15% นะแล้วข้าวเปลือกกันสัก 15% แล้วก็บรรจุในกระสอบเก็บเอาไว้อันนี้คือการเก็บเกี่ยวและการเก็บข้าว การเก็บข้าวเราก็อาจจะมีอะไรรองไว้ใส่กระสอบรองอย่าให้มันติดพื้น เพราะถ้าติดพื้นแล้วความชื้นของพื้นเนี่ยมันจะเข้ามาโดนด้านล่างของกระสอบข้าวข้าวมันก็จะชื้นได้ข้าวเปลือกเก็บไว้ได้หลายปี การทำนาของคนปัจจุบันเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วที่เขาทำวิเคราะห์ข้อมูลมาเนี่ยนะผมเห็นต่ำๆก็น่าจะมีตั้งแต่ 3,000 ขึ้นไป แต่มาตรฐานกลางๆคือประมาณ 4,000 ต้นทุนนะต่อไร่นะ ผลผลิตที่ได้ออกมา 480 กิโลมาตรฐานประเทศไทยคือ 480 กิโลต่อไร่ ข้าวขายได้ตันละ 6,000 กว่าบาท 7,000 บาทณปัจจุบันนะ เท่ากับชาวนาทำทั้งฤดูกาลกำไรแล้วไร่ละ 1,000 บาท ต้นทุนในการทำนาจริงๆต่อ1ไร่เนี่ยค่าไถ250 บาท ตีเทือก ไร่หนึ่งก็ตกประมาณ300 บาทเมล็ดพันธุ์ข้าวผมใช้แค่6 ขีด กิโลละ50 บาท ใบไม้ใบหญ้าทั้งหลายที่ผมหมักเอามาหมักไว้ หมักกับจุลินทรีย์หน่อกล้วยจนกระทั่งเป็นย่อยสลายดีแล้วเอาไปลงนา 3-4 ตัน ต้นทุนแทบไม่มีเลย ต้นทุนคือ คิดเป็นเงินไม่ได้คือแรงกายเรา แต่ถ้าคิดแล้วมันคุ้มตรงที่ว่าเราได้ออกกำลังกายปุ๋ยอินทรีย์เราก็ทำเองจากใบไม้ใบหญ้าหมักจากน้ำหมักต่างๆจากนั้นก็เริ่มปลูกผมปลูกด้วยวิธีใช้มือหยอดเมล็ดเอาก็ใช้เวลาไปอีก1 วันเต็มๆค่าแรงไม่ได้คิดเพราะออกกำลังกายจากนั้นผมก็ลงทุนระบบน้ำท่อ PVC 2 นิ้ว และก็เทปน้ำพุ่งลงทุนไป 1,600 บาท แต่ใช้มา6 ปีแล้วนะยังไม่เปลี่ยนน่าจะอยู่ที่ประมาณโอเคปีละ200 บาทถึง300 บาทค่าจุลินทรีย์ต่างๆที่เราฉีดพ่นเนี่ยฮอร์โมนทั้งหลายเนี่ยก็น่าจะตกอยู่ที่ประมาณ100 บาทต่อไร่ เวลาเกี่ยวเราใช้มือเกี่ยว มือหมายความว่ามันใช้เครื่องตัดหญ้าไร่หนึ่งเราลงทุนโดยเฉลี่ย 1,200 1,300 บาทต่อไร่ ผมทำนาจะไม่ขายข้าวเปลือกเมื่อได้ข้าวเปลือกมาแล้วเราก็จะสีเป็นข้าวกล้องสีเสร็จเราก็จะแพ็คสุญญากาศตอนนี้ผมมีเครื่องสีเล็กๆเป็นสีข้าวกล้องเราอาจจะสีสักวันละ100 กิโลก็พอสีเสร็จแล้วทำความสะอาดเสร็จแล้ว เก็บกากเก็บแล้วเอาออกเรียบร้อยแล้วก็แพ็คสุญญากาศเก็บไว้การเก็บข้าวที่สีเป็นข้าวกล้องแล้วเนี่ยอยู่ได้ อย่างน้อยๆคือ8 เดือนปกติผมขายจะไม่ขายข้าวสารที่เป็นข้าวขัดขาวเหตุผลเพราะว่าเราสู้โรงสีใหญ่เขาไม่ได้ทั่วไปร้านขายข้าวสารโรงสีใหญ่เต็มไปหมดเลยเขาสีข้าวขัดขาวร้านขายข้าวสารก็มีแต่ข้าวขัดขาวขาย ไม่มีข้าวกล้องเลยเพราะฉะนั้นคู่ค้าของผมจึงไม่ใช่คู่อริเนื่องจากผมทำการสำรวจมาโดยการสอบถามคนทุกคนไปตามที่ต่างๆจะถามว่าข้าวกล้องดีมีประโยชน์ไหมถ้าอยากกินข้าวกล้องจะไปที่ไหนก่อนไปที่แรกที่จะไปซื้อไม่น่าเชื่อว่า100 คนเนี่ยจะไปหาร้านข้าวสารก่อนจะไปดูว่าร้านขายข้าวสารมีข้าวกล้องขายไหมซึ่งส่วนใหญ่ผิดหวังเพราะนั้นจุดอ่อนตรงนี้เองมันทำเราเห็นว่าคู่ค้าของเราคือร้านขายข้าวสารผมก็ทำลักษณะไปฝากข้าวขายประดับตกแต่งเป็นชั้นวางอย่างดีสวยงามน่าซื้อกิโลหนึ่งแล้วก็ขาย100 เดียว บางคนบอกแพงแต่จริงๆไม่แพงเพราะเขาไม่ได้เอาข้าวกล้องไปหุงทั้งล้วนๆเขาซื้อข้าวกล้องเราไปกิโลนึงเขาไปผสมหยิบมือเดียวกับข้าวขัดขาวค่อยๆเป็นแบบนี้เพราะนั้นข้าวกล้องเรา1 กิโลเขาใช้ได้ตั้งหลายวัน เพราะนั้น100 บาทไม่แพงเลยนะแต่ถ้า100 บาทของข้าวกล้องไปหุงทั้งหมดเลย รู้สึกว่ามันแพงเพราะนั้นข้าวอินทรีย์ดีๆแบบนี้ เป็นข้าวกล้องเรียบร้อยแพ็คสุญญากาศติดฉลากเพราะของเราได้รับมาตรฐานนาอินทรีย์ได้รับมาตรฐานแก๊ปเพราะนั้นเป็นการรับรองได้เลยว่า ของเราอินทรีย์ล้วน จะไม่มีเคมีหรือยาฆ่าหญ้ายาปราบศัตรูพืชใดๆมาปลอมปนในข้าวของเราเลยเราก็อุ่นใจและมั่นใจ เพราะนั้นราคา100 บาท ไม่น่าแพงคนไทยเกือบ100% บริโภคข้าวเป็นอาหารหลักเคยได้ยินคำพูดที่ว่ากินข้าวเป็นหลักกินผักเป็นยาเพราะฉะนั้นข้าวก็คือธัญพืชที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมากทั้งวิตามินทั้งคาร์โบไฮเดรตทั้งน้ำตาลทั้งคุณค่าทางอาหารสูงแล้วก็หากว่าเป็นข้าวที่ดีแบบนี้มันจะทำให้เห็นว่าหัวใจสำคัญของการเจริญเติบโตของคนในประเทศเจริญเติบโตด้วยข้าวข้าวที่เราทุกวันนี้มันเป็นข้าวที่ปลอมปนมากมายทำให้คนไทยเจริญเติบโตด้วยข้าวนั้นไม่แข็งแรงสมบูรณ์จึงมีโรคภัยไข้เจ็บมามากมาย แต่ข้าวที่เราช่วยกันผลิตเองรับประทานเอง ขายเองหนึ่งร่างกายเราจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆสองฐานะ ความมั่นคงมั่งคั่งในอาชีพก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเกิดความมั่นคงในอาชีพขึ้นมา เพราะฉะนั้นข้าวเนี่ยคือหัวใจสำคัญของการเจริญเติบโตของคนในประเทศ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของมันแล้วมันเติบโตยังไงมันใช้ยังไงมันต้องการ ช่องว่างเท่าไหร่ในการขยายแตกกอเนี่ย เราเข้าใจเขา ดูแลเอาใจใส่เขาเขาก็ให้ผลผลิตที่ดีกับเรา เหมือนกับเราจะ อยากได้อะไรจากใครแล้วก็ให้เขาก่อนให้เขาเยอะๆเดี๋ยวเขาตอบมาเองเยอะกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้นเราอยากได้ข้าวดีๆแล้วก็ต้องดูแลเขาดีๆให้อาหารเขาเยอะๆเอาใจใส่เขามากๆพืชเขาก็ตอบแทนเรามาแบบนี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของ การทำนา ซึ่ง บางทีฟังดูเหมือนอาจจะเข้าใจยากแต่เราต้องลองทำดูเองลองใช้เวลากับมันอย่าลืมว่า เกษตรกรที่อาชีพทำนานะเราเป็นอาชีพ ถ้าเราซื่อสัตย์ในอาชีพอยู่กับอาชีพ อาชีพนั้นก็จะเจริญ แต่ผมชอบคนที่ไม่เชื่อนะจริงๆผมชอบคนที่ไม่เชื่อเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย ร่วมกันพิสูจน์เพราะผมเองทำคนเดียวเนี่ยแล้วมันได้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าผิดพลาดอะไร แล้วมันได้อะไรขึ้นมาเพราะอะไร แล้วคนที่เขาทำไม่ได้เป็นเพราะอะไรเราจะได้รู้ชัดๆใช่ไหมแต่ไม่เชื่อขอให้ทำนะครับบางคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเฮ้ยลองดูลองทำดูไม่จำเป็นต้องทำไร่หนึ่งเกษตรกรที่มีที่10 ไร่ทำสักไร่หนึ่ง งานหนึ่งใครมีที่2 ไร่3 ไร่ทำงานหนึ่งครึ่งงานเพื่อพิสูจน์ดู มั่นใจแล้วค่อยๆขยายขยายขยายให้มันมากๆขึ้น หากว่ามาลองพาเราทำอย่างผมหมดเลย เกิดมันเจ๊งใครจะรับผิดชอบ ผมเข้าใจ เพราะนั้นสุดท้ายก็คือจะทำได้ถ้าทำน้อยไร่ ถ้าทำ 2-3 ไร่จะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่ใช่คณิตศาสตร์ที่ทำไร่หนึ่งแล้วได้ 6 ตัน 10 ไร่ก็ต้องได้ 60 ตันไม่ใช่ หลายแห่งทำกันมา 60-70 ปีละทำไมคนไทยเรายังไม่เปลี่ยนแปลง ปีนี้ทำได้ 500 กิโลต่อไร่ ปีหน้าก็ทำเหมือนเดิมเหมือนที่เคยทำเขมรพม่าลาวเขาแซงหน้าเราไป ตอนนี้เขาถึงมาตรฐานเขาไร่ละตันกว่า เอ๊ะทำไมเรายัง 500 เหมือนเดิม คือเราลืมที่จะพัฒนาวิธีการ นาน้ำน้อยไร่ละ 6 ตันเนี่ยมันจะกระชากความคิดของคน ให้สนใจและเพ่งพินิจ แล้วผมก็มีหลักสูตรให้เรียบร้อยหมดเลย ให้เขาดูและให้พยายามทำตามและคิดตาม อย่างน้อยไม่ทำก็คิดตามก็ยังดี ถามว่าเราเคยศึกษาจริงๆไหมว่าข้าวมันคืออย่างนี้จริงๆไหมข้าวคืออะไร คือถ้าเรารู้ว่าข้าวมันคืออันนี้แล้วเราจะทำไงต่อไป เราก็มาหาวิธีที่จะทำยังไงให้มันงาม บางทีเรารู้สึกว่าเราเนี่ยเรารักในหลวงเหลือเกิน แต่การกระทำเราไม่มันตรงกันข้ามกับที่ในหลวงสอนทุกเรื่องเลย ในหลวงสอนไม่เคยทำแต่โฆษณาทีวีสอนเชื่อมัน มีอะไรต่ออะไรสื่ออะไรเข้ามาสอน แล้วรู้สึกเราคล้อยตาม ในหลวงสอนให้ปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง สอนให้ทำเกษตรผสมผสาน ปลูกหลายๆอย่าง อยากกินอะไรให้ปลูกกันนั้น อย่าทำอย่างเดียวทั้งหมด ผลผลิตออกพร้อมกันหมดทั่วประเทศ ก็กลายเป็นกลไกของพ่อค้า หรือถ้าราคาตกจะโชคร้าย ตอนนี้ที่นาของเกษตรกรมันมีน้อยลงเรื่อยๆ แต่เอาเฉพาะที่เป็นเกษตรกรทั่วประเทศเนี่ยจะนับเฉลี่ยแล้ว 15 ไร่ เพราะนั้นถ้า 15 ไร่แล้วทำนาอย่างเดียว ไม่สนองนโยบายหรือไม่สนองพระราชดำริของในหลวงที่ไม่เคยสอนให้ใครทำอย่างเดียว